สำบายดีเด้อหมู่เพื่อนทุกคน มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งสู่กิน ตำบักหุ่งเฮิม เฮิมเฮิมเป็นตาแซ่บ บักหุ่งเฮิม อากาศก็บ่แดดบ่ร้อนได้ลมเย็นบด เบิ่งฟ้าก็มืด มืดครึ้มคือฝนสิตกแต่ว่าก็บ่ตกดอก อื้อ ฟ้ามืดครึ้ม เย็นสบาย กินตำบักหุ่งคือสิแซ่บก็เลยมาตำบักหุ่ง มื้ออากาศบด ตำบักหุ่งของข้อยเครื่องตำบักหุ่งข้อยก็มี อ่าบักหุ่ง มีบักเลน มีบักนาว มีกะปิ มีน้ำปลาแดกต้มสุก มีน้ำปลา อันนี้ก็บักพริกกับหัวกระเทียมกับเกลือ อันนี้บ่มักน้ำตาลปานใด ตำบ่ใส่น้ำตาล เพราะว่าน้ำต้มปลาแดกสุกนี่ก็มีน้ำตาลอยู่แล้ว มีแต่ตำบักพริกกระเทียมกับเกลือ แล้วก็กะปิ น้ำปลาต้มปลาแดกสุก โอ้ยแมงวันก็อยากนำ แมงวันก็อยากนำ อย่าเฝ้าตำแล้วก่อนจะค่อยกินแมงวัน ตำเลย ทมิดก็ตำพริกก่อน ตำพอหยาบๆตำพอบ่ให้มันแหลกหลายส่ำนี้ละพอละ เอากะปิใส่ เอากะปิใส่หน่อยหนึ่งเอาบักนาวบีบใส่เอาบักเลนใส่ เอาน้ำปลาซิดใส่หน่อยหนึ่งเอาน้ำปลาแดกต้มสุกใส่ น้ำปลาแดกต้มสุก อันนี้ต้มเอง ยั่ว ยั่วจักหน่อยหนึ่ง แล้วค่อยเอาบักหุ่งลง เอาบักหุ่งลงบัดนี้นะ เอาบักหุ่งลง อืมหอม ตำพอได้แล้วหอมละ ตำแล้วเรากินกับกะหล่ำผักกินกับค่อยมีแต่กะหล่ำ กินละล่านี่ละตำบักหุ่งละล่ากินนี่ละเพราะว่าอากาศมัน สิเย็นๆเนี่ยจังหน่อยสนดอกว่า ยั่วบัดนี้ยั่วเลย อืม มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งยั่ว อืมเป็นตาแซ่บ หอม ซิม อืม แซ่บอีหลี เผ็ดนิดๆหอมๆหวานๆคักคักคัก บักหุ่งเฮิมมันมีหวานรสหวานแล้วบ่ต้อง เป็นใส่น้ำตาล เพราะว่าน้ำตาลก็ใส่น้ำน้ำต้มปลาแดกแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ มาเลือกไปเลยสิกิน มันกินแต่บักหุ่งเฮิมกันแซ่บแซ่บ อากาศมันบ่ร้อนกินมันจังค่อยคัก ถ้าอากาศมันร้อนหลายมันแดดๆกินนี่โอ้ มื้อนี้บรรยากาศมันให้ก็เลยออกมาตำบักหุ่งสู่กิน เอา ตำแล้วละ หน้าตาตำบักหุ่งค่อยเป็นแบบนี้ อืม จะแซ่บ อืม อืมตักใส่จาน ตักใส่จานก่อนเด้อ อืม หน้าตาตำบักหุ่งค่อย มาเด้อเพื่อนเพื่อนกินนำกันเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ เอา สิได้จบคลิปซำนี้สิได้จบเอ่อคลิปนี้ซำนี้เด้อ สิกินตำบักหุ่งก่อนมาในคัน สิกินน้ำมามามากินนำกัน แซ่บเด้บักคัก อืม บายเด้อทุกคนเด้อสบายดีเด้อทุกคน อยู่ดีมีแฮง บาย Subscribe ให้เด้อ Follow แน่ฮักแพงกันฮักแพงกัน ไลค์ให้แน่ คอมเมนต์แน่ <laughs> บายทุกคน